ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
ดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Alvisoat My Tarot and Lucky Candle นะจ๊ะ วันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ความรักในเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับชาวราศีธนูนะคะ คนธาตุไฟนะคะ โดยการอ่านเป็นการอ่านแบบโดยรวม General Reading ไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้นะคะ เพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ดีเอาไปอะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ชีวิตนะจ๊ะ ดึงดูดพลังงานบวกที่ได้จากวันนี้ไปปรับใช้กับตัวเองนะ อะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ต้องเอาไปเลยเอาไว้ที่นี่อ่ะ โดยสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อจะให้โอ๊ตมีกำลังใจในการทำช่องไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นการพัฒนาตัวเองของโอ๊ตด้วยนะคะ อ่า โดยการอ่านวันนี้ก็จะมีทั้งหมดสามรูทก็คือ คนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ คนมีประเด็น คุณสามารถคลิกรายละเอียดได้ที่ description ด้านล่าง มี time stamp ทำไว้ให้หมดแล้ว หรือคลิกที่ข้างซ้ายค่ะ มันจะมีเขียนว่าสารบัญเนื้อหา คลิกที่สารบัญเนื้อหาตรงข้างซ้ายนะคะ ตรงระหว่างกด pause และ play ค่ะ คลิกที่ตรงนั้นเข้าสู่สถานะของคุณได้เลยนะจ๊ะ อ่ะเรามาเริ่มที่ คนโสดก่อน คนโสดสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นไงบ้าง คนโสด Ten of Pentacles Four of Cups Page of Cups Four of Pentacles Six of Wands Six of Swords Queen of Swords Ace of Wands สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย โอ้โห คนโสดค่ะ คุณมี option เยอะนะ คุณมีคนเข้าหาคุณเยอะนะ ในอดีตเนี่ย แต่ตัวคุณไม่เลือกใครเลยอะคุณไม่เอาใครสักคนเลยเหรอช่วงเนี้ย ดูเหมือนมันมีคนเข้าหาคุณเยอะ คุณเบื่อหน่ายความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามามากเลยช่วงเวลานี้ คุยกับใครกับใครกับใครก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคเลย มันเจอแต่ความรักความสัมพันธ์ที่ผิดหวังมากเลย คุณก็เลยไปมุ่งหน้าโฟกัสในเรื่องของการหาเงินทำงาน แล้วมันแล้วมันรุ่งด้วยนะ มันไปได้นะ มันรุ่งกว่าการที่แบบมีความรักเลยนะ ช่วงนี้คนโสดค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อยู่เรื่อยๆทำใช้ชีวิตแบบว่าไปเรื่อยๆ ไม่ได้ไม่ได้อยากจะแบบว่า commitment กับใครในช่วงเวลานี้ เพราะว่าความรักของคุณตอนนี้มันเหมือนแบบว่าตัวคุณค่อนข้างจะเหนื่อยหน่ายกับความรักความสัมพันธ์น่ะ ก็เลยเลือกที่จะเออปล่อยวางปล่อยพางปล่อยมันไป ถ้ามันใช่เดี๋ยวมันก็เข้ามา เออไม่อยากจะเก็บมันแล้ว ไม่อยากจะแบบเก็บมันอีกต่อไปก็คือปล่อยมันทิ้งไปเลย ไม่อยากจะเอามาคิด ไม่อยากมาคิดมากว่าจะมีแฟนตอนไหนยังไง อยู่ที่เวลามันอยากจะโยนใครเข้ามาก็ปล่อยมันโยนเข้ามาคุณคิดแบบนี้พลังงานความรักเลยดูเหมือนว่าคุณมี option เยอะแหละมีคนเข้าหาเยอะแต่คุณเลือก คุณไม่คุณเลือกทีละคน คุณเลือกแบบว่าดูคนที่เข้ามา ใครทนฉันได้ก็ทน ใครทนฉันไม่ได้ก็ปล่อยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับแบบตัวคุณตอนนี้ค่อนข้างอินอินดี้พลังงานชัดเจน เพราะว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีพฤษภาที่ผ่านมามันเกี่ยวกับเรื่องของราหูอมจันทร์เนาะ มันครอบพลังงาน super full moon ของชาวราศี ธนูโดยตรง เพราะฉะนั้นอารมณ์คุณค่อนข้างจะกังวล แล้วก็ค่อนข้างจะแบบว่าขึ้นขึ้นลงลง ตัวเองอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบอยากทำอันนี้ก็ทำ อยากทำนู่นก็ทำอะไรอย่างเงี้ย เออ แบบว่าไปไปอารมณ์คุณค่อนข้างจะแบบสวิงไปเรื่อยๆ ไม่ได้แบบว่าคงที่คงวา เพราะฉะนั้นอาจจะต้องปรับในเรื่องอารมณ์ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วย อันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน แต่คุณปรับได้เยอะแหละ เพราะว่าชาวราศีธนูเขาเป็นคนร่าเริง เขาเป็นคนที่เครียดแป๊บๆเขาก็หายได้เร็วไง เพราะเขามองโลกในแง่ดีเสมอ อืม อ่ะไหนขอดูไพ่หน่อยสิว่าแล้วสถานการณ์เดือนนี้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้คุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย Two of Swords ค่ะ King of Swords ค่ะ เอ่อไพ่ The Chariot Queen of Cups Justice The Devil Two of Wands สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ย ในเดือนเนี้ยคนโสดนะคะ มุ่งหน้าหาเงินทำงานชีพจรลงเท้าอยู่บ่อยครั้งไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่ แต่ก็จะมีพวกคนที่มาจากสื่อโซเชียลมีเดียเข้ามาเตาะคุณนะคะ ดูดีๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ คุณต้องระวังตัวดีๆนะคะเพราะว่าคนที่เข้ามาช่วงเนี้ยดูเหมือนว่าอ่า The Devil ไม่ดี คือเป็นคนเจ้าชู้ ลุกร้ายๆอ่ะอาจจะไปตกหลุมรักใครก็ต้องดูดีๆ ช่วงเวลานี้คืออยากจะให้พักผ่อนเรื่องของความรัก รักทางไกลรักต่างๆที่จะมีจากสื่อโซเชียลมีเดียมีเข้ามาอยู่บ่อยครั้ง อยู่ที่ตัวคุณค่ะว่าตัวคุณจะเลือกหรือไม่เลือกนะคะ เพราะไพ่พลังงานคือชัดเจนว่าตัวคุณเป็นคนตัดสินใจเอง แต่ดูแล้วคนไม่เอาใครหรอกค่ะ เพราะว่าช่วงเวลานี้รักตัวเองมาก คุณรู้จักคุณค่าตัวเองพอสมควร ซึ่งไพ่ก็ดูแล้วว่าตัวคุณก็มีแนวโน้มที่ว่าจะไม่สนใจใครใบนี้ขึ้นว่าไม่เอาใครเลย คือคุยได้แต่แบบไม่คิดที่จะแบบชัดเจนกับใครในตอนนี้ คือให้เท่าจุดที่ฉันขีดไว้ให้ ถ้าคุณล้ำเส้นคือตัดทันที คุณจะเป็นแบบนี้ในช่วงเวลานี้นะคะ อ้าวอ้าวอ้าวไหนขอดูหน่อยซิว่าไพ่พลังงาน Romance Angel Oracle Card เนี่ยเขาจะให้คำแนะนำอะไรกับคุณบ้าง Romance Angel Oracle Card เขาจะให้คำแนะนำอะไรคุณบ้างจ๊ะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อืม การใส่หน้ากากค่ะ บางอย่างที่เข้ามาดูโปรไฟล์ที่คนที่เข้ามาด้วยนะคะ บางคนหน้าลูกแมวค่ะ แต่จิตใจอาจจะเป็นเสือโคร่งก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆนะคะ หรือบางคนอาจลุกเจ้าชู้ แต่จิตใจข้างในก็อาจจะเป็นลูกแมวก็ได้นะคะ มันอาจจะสลับกันได้นะคะ ตรงนั้นมันจะมีการต้องเลือกแล้วก็มีการปวดหัวค่ะ คุณปวดหัวมากเลยค่ะ เหมือนเทวดาคนเนี้ย โอ้ยฉันปวดหัวไมเกรนจะขึ้น เอาหน้าก่ายหน้าผากเลยเขาบอกว่าให้คุณไปเคลียร์พลังงานตัวเองดีกว่า ให้คุณไปเออเคลียร์ปัญหาตัวเองดีกว่า อย่าเพิ่งมายุ่งกับเรื่องของความรักเลย ไปทำตัวเองให้รู้สึกมีความสุขมากขึ้น รีแลกซ์กับตัวเองก่อนช่วงเวลาเนี้ยเพราะว่าปัญหาของคุณน่าจะมีปัญหาเข้ามาอยู่บ่อยครั้งอย่าเอาปัญหาความรักมาเพิ่มในตอนนี้เลยถามว่ามันมีโอกาสได้เจอคนที่ดีๆไหมก็มีแหละมันอยู่ที่คุณเปิดใจด้วยแหละเรียนรู้ด้วยแหละแต่ว่าโอ๊ตคิดว่าตอนเนี้ยอย่าพึ่งคือเอาเข้ามาคุยได้ศึกษาเล็กๆได้แต่อย่าเพิ่งให้ใจเขาอย่าเพิ่งลง detail หรือลงลึกไปมากกว่านี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะได้แต่ไม่ใช่แบบเออเข้ามาแล้วคุยจริงๆจังๆอะอันนั้นก็ต้องดูดีๆว่าคนคนนี้ที่เข้ามาคุณเขาโอเคกับคุณไหมแล้วเขามีเออลึกมีพื้นฐานหรือมีเรื่องของพื้นเพยังไงนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต้องดูดีๆด้วย อ้าวขอดูหน่อยซิไพ่พลังงาน Romance Angel Oracle ไปแล้วขอดูไพ่ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อยซิว่าลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวเกิดเขาเนี่ยอยู่ในราศีอะไรสามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเด้อมีสำหรับเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ไว้อยู่ที่นั่น ราศีวอโก้คนราศีกัน คนราศีกันเนี่ยมีประเด็นกับชาวบ้านเยอะมากเลยนะช่วงเดือนเนี้ยเออ คนธาตุนะไอ้ธาตุดินทั้งหลายเหมือนกันเนี่ยพฤษภกันมังกรเนี่ยมีอิทธิพลกับคนรอบๆตัวไปหมดเลยชาวธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมนะคะที่มีอิทธิพลกับชาวราศีธาตุ ไฟราศีธนูเนาะอ่ะคนราศีมิถุนตุลกุมพฤษภกันมังกรนะคะที่มีอิทธิพลกับคุณเพราะฉะนั้นเช็คดูดีๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไปกันต่อ คนมีคู่ยังไม่ถึง <laughs> พูดให้ฟังก่อน <laughs> อ่าสำหรับเอาไปคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสถานการณ์ในอดีตของคุณเป็นยังไงบ้างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ Ace of Wands มีการเริ่มเรียนรู้เปิดใจกับใครบางคนเข้าแล้วเริ่มมีการศึกษาดูใจมากขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเด็กถือเหรียญเหมือนค่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆอ่ะแบบว่าไม่ค่อยที่แบบว่าชัดเจนในเรื่องของความรักเท่าไหร่ก็คือแบบว่าค่อยๆศึกษากันไปเอาแค่วันนี้ให้รอดอนาคตอย่าเพิ่งไปคิดถึงมันคุณคิดประมาณเนี้ยคู่ของคุณหรือการมีดีลกันแบบเนี้ยไพ่ห้าไม้เท้ามันก็จะมีการอารมณ์แบบหึงหวงระแวงกันอยู่บ่อยครั้งมามาหายๆกันอยู่บ่อยครั้งอะแหละแต่ว่านะความที่คุณไม่ความความที่ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ชัดเจนมันอาจจะมีประเด็นพวกนี้เข้ามาอยู่แล้วหยุ่มหยิมหยุ่มหยิมอยู่บ่อยครั้งอะแหละ แต่ ความรักครั้งเนี้ยมันดูเหมือนตัวคุณมีการลังเลใจอะไรบางอย่าง บางท่านอาจจะคุยกันมาแบบเนี้ยเรื่อยๆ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 อย่างเงี้ยมาประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้วมันยังไม่มีพื้นเพที่มันจะเออเรื่องเวล up level เลยยังไม่มี up level ขึ้นมาเลยคุณก็เลยรู้สึกว่าเริ่มเหนื่อยเริ่มหน่อยเพราะว่าคำถามเดิมๆตอบเดิมๆมันไม่มีอะไรที่ดูแบบว่า fulfill คุณเลยไม่ทำให้คุณตื่นเต้นหรือว่าอยากจะพัฒนากับฉันเลยมันไม่มีการแบบ engage เท่าไหร่เลยคุณก็เลยเริ่มที่รู้สึกว่าเอาไงดีวะจะไปดีไหมวะหน่อยเหลือเกินอะไรเงี้ยไพ่แปดถ้วยมันก็เลยขึ้นแบบว่าจะไปดีไหมอ่ะเหนื่อยเหลือเกินอ่ะจะเอายังไงดีเนี่ยอะไรเงี้ยแต่จิตใจตอนนี้คุณยังสับสนอยู่มันก็เลยเลือกที่จะแบบว่าอยู่ไปก่อนอยู่นิ่งๆไปก่อนดูท่าทีของเขาไปก่อนนี่คือสถานการณ์ของเดือนที่ผ่านมาที่คุณแบบเจอหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะขอดูหน่อยซิว่าไพ่พลังงานในเดือนเนี้ย สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์อ่ะเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง Moonlight Eight of Pentacles Hermit อุ๊ยไพ่ตก Sunlight Ace of Cups Temperance Three of Cups สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ เอาละค่ะ มีประเด็นเข้ามาแล้วล่ะจ้ะ คนที่คุณมีประเด็น คนที่คุณคุยกันอยู่เนี่ย คุยคุยกันอยู่แล้วมีปัญหาเหมือนคุณอยากจะไปเนี่ย สถานการณ์เขาบอกว่ามันจะมีการพลิกผันของเรื่องของความรักจ้า เจ้าตัวเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ๆก็เหมือนผีเข้าอ่ะ ทำดีกับคุณมากขึ้น ทำอะไรหลายอย่างแบบว่าชัดเจนมากขึ้น เหมือนเขาน่าจะตื่นรู้ หรือว่ากระตือรือร้นอะไรบางอย่างว่าความรักครั้งนี้เขาจะต้องมีการ success หรือเริ่มพัฒนาความรักความสัมพันธ์ได้แล้วอ่ะ เพราะหนึ่งเหรียญมันออกมาบอกว่า เฮ้ย มันเป็นการที่เขารู้ตัวแล้วเขาว่าต้องทำอะไรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ Hermit ขึ้นมาเตือนบอกว่า จากคนที่เคยห่างๆกันไปมันจะมีการ reset กันใหม่เลยกลายเป็นไพ่ Sunlight The Moon ค่ะ Moonlight คือไพ่พระจันทร์เต็มดวงใช่ไหม พอแบบว่าพลังพลังงานพระจันทร์เต็มดวงขึ้นปุ๊บ วันต่อมาเขาเลยแบบว่ากังวลเขาไปตั้งทบทวนตัวเองหนึ่งเหรียญเลยเข้ามาบอกว่าได้ทบทวนตัวเองแล้ว การกลับเข้ามาของเขาก็เริ่มแบบว่าศึกษาดูใจกันอีกครั้ง Moonlight reset พลังงานกันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่ คราวนี้มีการพัฒนากันแบบจริงจังมากขึ้น เฉลิมฉลองกันได้เลยค่ะ คุณอาจจะมีการสละโสดนะคะ บอกเพื่อนๆนะคะว่าดิฉันจะจะได้สละโสด ดิฉันจะมีแฟนแล้ว จะได้โดนออกจากคานทองสักทีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ Ace of Cups พลังงานความรู้สึกใหม่ๆเข้ามา รักครั้งใหม่ การเริ่มต้นใหม่ การพัฒนาความรักไปอีกขั้นหนึ่งก็ได้ Temperance เป็นการศึกษา ดูแลศึกษากันมากขึ้น รู้จักตัวตนของอีกฝ่ายมากขึ้น balance ความรักความสัมพันธ์ให้อยู่ด้วยกันมากขึ้นก็ได้นะคะ มันเป็นพลังงานที่ดูๆแล้วมันพลิกผัน เพราะฉะนั้นใครที่นอยๆจากเดือนที่ผ่านมาหยุดนอยเนี่ยแหละค่ะ กลับมาเป็นคนร่าเริงเหมือนเดิม กลายมาเป็นคน alert เหมือนเดิมค่ะ มาทำตัวเป็นคน alert ที่น่ารักและขายขำให้คู่ของคุณดีกว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ชาวราศีธนูเนี่ยเป็นคนร่าเริงนะ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกแบบเฮฮานะ โอ้ยอยู่กับเพื่อนชาวราศีธนูแล้วรู้สึกมีความสุขนะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนแบบนี้แหละ ราศีธนูเป็นคนร่าเริง เพราะฉะนั้นลองดูตัวเองดีๆว่าจริงๆแล้วเสี้ยวหนึ่งเล็กๆของคุณอาจจะเป็นแบบนี้ ถ้าคุณมีพลังงานร่าเริงอ่ะ คู่ของคุณเขาก็จะเข้าหาคุณได้ง่าย คุณเป็นคนขี้เล่นขี้เล่นอยู่แล้วอ่ะ มันก็เลยรู้สึกว่าทำอะไรค่อนข้างจะแบบไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วมันก็ดูเหมือนว่า อ่ะ มันทำให้ความรักความสัมพันธ์มันเกิด romantic feeling ได้ง่ายอ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าเพิ่งนอยอย่าเพิ่ง fail นะจ๊ะ ไพ่ Romance Angel Oracle Card อยากจะบอกอะไรคุณ Romance Angel Oracle Card อยากจะพูดอะไรกับคุณเอ่ย อืมพลังงานของการคุยกันค่ะ ปรับความเข้าใจกันมากขึ้น เรียนรู้ศึกษาดูใจกันมากขึ้น อะไรบางอย่างที่มันจบไปแล้วก็ใส่หน้ากากแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปนะคะ เคลียร์พลังงานเก่าๆค่ะ ก่อนหน้านี้เอาหน้าไก่เอามือก่ายหน้าผากเหมือนเทวดาท่านเนี่ยเหมือนนางฟ้าพยากรณ์ท่านเนี่ยคือโอ้ยไม่ไหวแล้วปวดหัวไมเกรนขึ้นกับความรักครั้งนี้เหลือเกิน เอาเอามือก่ายหน้าผากไว้เรียบร้อยแล้วในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ ก็เลยเออให้ไปเคลียร์พลังงานเขาบอกว่าให้คุณเคลียร์พลังงานน้อยๆพลังงานเก่าๆกลับมาเป็นคนร่าเริงแล้วก็พยายามเคลียร์พลังงาน fake ๆที่คุณเคยทำให้เขาอ่ะคือเหมือนว่าเออไม่เป็นไรครับว่าไม่เป็นไรของคุณอ่ะมันเป็นเพราะฉะนั้นเคลียร์ให้มันแบบชัดเจนแบบตรงๆกับความรู้สึกของตัวเองแล้วทุกอย่างมันจะ success ขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ขอดูดิว่า ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไร สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างนะคะ วาโก้ค่ะคนราศีกันลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีนี้หรือเปล่า ราศีกันอีกแล้วมีประเด็นอย่างคุณทุกคนเลยนะเราเนี่ย เนื้อหอมเหลือเกินนะคะคนราศีกันอ่ะต่อไปชาวราศี ธาตุลมมิถุนตุลกุม คนธาตุดินขึ้นอีกแล้วพฤษภกันมังกรเอ๊ะคนธาตุดินนี่มีประเด็นกับชาวบ้านเยอะจังเลยนะช่วงนี้ ไหนขอดูหน่อยสิสถานการณ์ไปแล้วและ ไพ่ราศีไปแล้วขอดูคนต่อไปสถานการณ์ของคนมีคู่คนมีคู่สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มันเป็นยังไงบ้าง The Hermit จ้าบางท่านไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันอาจจะเป็นรักทางไกลหรือว่าต่างฝ่ายต่างอยู่คนละที่แต่มีการมาพบหาดูจะพบหากันอยู่บ่อยครั้งอยู่แล้ว เหมือนมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือบางท่านที่แบบว่าเออไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาตึงๆของความรักความสัมพันธ์ของคนสองคนนะคะ เออบางท่านดูรู้สึกไพ่ The Death ขึ้นมันดูทุกข์ๆมันดูเหนื่อยๆมันดูนอยๆเนาะพลังงานขึ้นว่าช่วงเวลาเนี้ยไม่ค่อยได้พักผ่อนคิดมากเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เอ่อ The World หมอบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยดูเหมือนว่าช่วงเนี้ยตัวยูอ่ะ คิดมากเหนื่อย ไม่อยากทำอะไรกับเรื่องของคู่เพราะว่ามันดูเหมือนไม่ไม่มีการ engage หรือไม่ไม่มีการเข้าหากันเลยคู่ของคุณช่วงเวลานี้ดูเหมือนว่าไม่ค่อยได้ใส่ใจหรือเก็บรายละเอียดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยไพ่ The Death ขึ้นเลยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณทำงานหนักในเรื่องความสัมพันธ์อยู่ๆเขาก็เปลี่ยนไปดูมีเหมือนอาการน้อยๆ fail fail กันบางท่านไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเนี่ยมันเลยดูรู้สึกว่า fail รู้สึกนอยอยู่บ่อยครั้งนะคะใจเย็นๆเนาะดูแล้วเหมือนว่าเดือนที่ผ่านมามันทำให้คุณรู้สึกแบบเหนื่อยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไพ่ Death มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ทำให้คุณรู้สึกหนักใจอยู่ๆเขาก็เปลี่ยนไปแบบว่าโดยชัดเจนอะไรเงี้ยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยนะคะอ่ะไหนมาดูหน่อยสิว่าแล้วพลังงานเดือนเนี่ยความรักความสัมพันธ์จะไปในทิศทางไหนจ๊ะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานการณ์ความรักของคนมีคู่ มันจะไปในทิศทางไหนเอ่ย Three of Wands Ace of Pentacles Ace of Wands The Whole The Empress มองผิดละ Three of Pentacles Two of Cups อ่า The Emperor The Hierophant พลังงานบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยตัวคุณกับตัวเขาในเดือนเนี้ยจะมีการปรับความเข้าใจกัน แต่คนที่เข้าไปคุยอาจจะเป็นตัวคุณ The Empress เขาบอกว่าอาจจะเป็นตัวคุณที่เข้าไปคุยกับเขา พลังงานของ The Emperor คือเขาเป็นคนนิ่งๆ เงียบๆ ไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่ ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นตัวคุณที่ต้องเข้าไปคุยกับเขานะคะพลังงานขึ้นชัดเจนว่าตัวคุณนะคะเข้าไปคุยกับเขาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ อาจจะเป็นตัวคุณที่เปิดประเด็น เอาว่าถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่คุณค่อยเข้าไปกันแล้วกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ Three of Pentacle เนี่ยมันเป็นไพ่พลังงานที่คนสองคนได้กลับมา reset กันใหม่ Three of Wands หาปัญหา เคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นมองหาเออแนวทางในการแก้ไขนะคะแปดเหรียญค่อยๆทำไม่ค่อยใจเย็นๆไม่ต้องรีบเหมือนการปาณีตในการแกะสลักเหรียญของแมวตัวนี้ แมวตัวนี้กำลังนั่งแกะสลักเหรียญอยู่เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้เหรียญออกมาสวยแปดไม้เท้าคือการติดต่อสื่อสารกันการพูดคุยการเจรจากันต่อต้านกันเป็นในทางที่ดี The Empress คุณต้องพยายามใจเย็นๆเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆใส่ใจเล็กๆน้อยๆให้เขารู้สึกว่าพลังงานในตัวคุณกับตัวเขาคุยแล้วมันไม่รู้สึกตึงๆให้มันมีความผ่อนคลายเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะแล้วทุกอย่างจะค่อนข้างจะโอเคในเรื่องของความรักครั้งนี้ มามะในขอดูหน่อยซิว่า Romance Angel Oracle Card จะให้คำแนะนำอะไรกับคุณบ้างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไพ่ Romance Angel Oracle Card อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับคุณบ้างเอ่ย Very soon เร็วๆนี้มันจะมีการเคลียร์กันเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อะไรบางอย่างที่มันเคยทะเลาะกันมันจะมาการ return กันอีกครั้งหนึ่ง คนที่เคยจบกันไปหรือมีประเด็นกันไปห่างกันไปจะมีการกลับเข้ามาของคนคนนั้น มันจะมีการปรับความเข้าใจการเคลียร์พลังงานการเคลียร์อะไรที่มัน toxic กันออกไป คุณจะมีการรักษาและ healing กันเข้าในเรื่องของความรัก มีความเข้าใจกันมากขึ้น บางท่านที่มีปัญหาเรื่องของคนที่สามยุแยงหรือมีเรื่องของมือที่สามนะคะ ทุกอย่างมันจะจบลงทันทีแล้วคุณจะได้เริ่มต้นใหม่เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ขอดูหน่อยซิว่าลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาเนี่ยอยู่ในราศีอะไร สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างนะคะ มีเว็บสำหรับเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่แล้วเข้าไปเช็คกันได้เด้อ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เขาอยู่ในราศีอะไรเอ่ยอ่ะ ทอรัสราศีพฤษภ ธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนู Aries ราศีเมษอ่ะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีเมษสิงห์ธนูและราศีพฤษภนะจ๊ะเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description เลยนะ อ่าจบลงไปแล้วสำหรับการพยากรณ์ในวันนี้ ผิดพลาดประการใดขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ โดยการอ่านมันเป็นการโดยรวมเนาะมันไม่สามารถจะเกิดขึ้นให้ทุกคนได้จริงๆ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นดวงของใครคนหนึ่งหรือไม่ได้เป็นของปัญหาของไทยของคนคนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นดวงโดยรวมของชาวแต่ละราศีเนาะมันก็เลยไม่สามารถที่จะตรงกับคุณได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ ขอบคุณคนโสด ขอบคุณคนมีคู่ ขอบคุณคนมีประเด็น ขอบคุณคนราศีธนูและคนสองทุกท่านที่เข้ามารับชมการพยากรณ์ในวันนี้ สังเกตว่าไพ่ทำไมถึงเปลี่ยนไปจากราศีเออ ราศีเมษถึงราศีตุลนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะคือก่อนที่โอ๊ตยังไม่ยังไม่ป่วย คืออาการโอ๊ตยังดีอยู่คือโอ๊ตเจ็บคอแล้วทีนี้มันไม่มีเสียงโอ๊ตก็เลยอัดเสียงไปแล้วทีนี้พอกลับมาไพ่อะมันขาดโอ๊ตก็เลยไม่กล้ามาใช้โอ๊ตก็เลยเก็บไว้เพื่อเอาไปซ่อมเอาไพ่ไปซ่อมก่อน ก็เลยไม่ได้เอามาใช้ก็เลยเอาไพ่เซตนี้เข้ามาใช้แทน ก็เลยเดือนนี้มันเลยจะมี wedding สอง สองแบบก็คือมีไพ่สอง deck ในการอ่านไพ่ให้ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของ สิบสอง ราศีในเดือนนี้ ก็ไม่ต้องงงไปนะคะ ก็มันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีเนาะอ่าพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ ดูแลสุขภาพดีๆนะคะ บ๊ายบาย